สวัสดีค่ะ ป้าชื่อสาครนามสกุลลับแลค่ะ ป้าผ่านการอบรม โครงการคนกล้าคืนถิ่น และก็ มาประกอบ อาชีพที่พื้นที่ของตัวเอง เสร็จแล้วท่านผบ.ทบ.คนเก่านะชื่ออุดมเดชนะคะ ท่านมีคำสั่งมาให้ทางกองกำลังอ่ะให้การสนับสนุนโครงการคนกล้าคืนถิ่น ให้คนที่ผ่านการอบรมคนกล้าคืนถิ่นนี้สามารถที่จะ ประกอบอาชีพในพื้นที่ของตัวเอง และมีความเป็นอยู่แบบยั่งยืน ไม่ต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพ ทีนี้ทางกองกำลังทางทหารก็เข้ามาช่วยเหลือป้า จนสามารถ อยู่ในพื้นที่ตัวเองแบบยั่งยืนได้ค่ะ กองทัพบกมาให้การช่วยเหลือป้า มันเหมือนกันให้ชีวิตใหม่กับครอบครัวป้านะคะ แต่ก่อนป้าทำงานอยู่กรุงเทพก็ แล้วก็ คุณพ่อ ท่านชราแล้วก็เลยต้องกลับมาดูแล ตอนแรกๆมาใหม่ๆก็ทำแค่เกษตร ก็รู้สึกว่า มันไม่พอนะคะมันขัดสนนี่กองทัพบกก็เลย ยื่นมือเข้ามาช่วย เริ่มแรกจากผู้พันอุทัย ท่านเข้ามาช่วยเหลือ ช่วยถมดินช่วยอะไร แต่ว่าก็ ช่วยได้มาระยะหนึ่ง แต่ว่าประสบปัญหาตรงที่ว่าลุงป่วย ลุงป่วยก็เลยหยุดไปเลยนะหยุดทิ้งไว้ไปเสร็จทีนี้ ท่านผู้การอดุลบุญธรรมเจริญท่านมาเยี่ยมลุง ก็เลยเห็นว่าป้าน่ะถมที่ไว้นิดหนึ่งแล้วก็มีเสา มา คือเรียกอะไรเสาเอกนะคะเสาเอกไว้ต้นหนึ่งแกก็เลยบอกว่าจะทำอะไรเหรอป้า ป้าก็เลยบอกว่า ป้าจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวเล็ก ๆ เพื่อเป็นรายได้เสริมจากการทำนา แกก็บอกแล้วป้ามีโครงการจะเสร็จตอนไหน โอ้คงนานนะคะ เพราะว่า ยังทุนยังน้อยอยู่ก็ประมาณ3 ปีจะเสร็จ เอางี้เดี๋ยวผมให้ทหารมาช่วย ป้าทำก๋วยเตี๋ยวเป็นจริงนะ บอกเป็นค่ะเป็น หลังจากนั้นแค่วันเดียวทหารก็เข้ามาทำร้านให้ป้านี่แหละค่ะ ทหารทำร้านจนเสร็จเรียบร้อย แล้วป้าก็มา ทำการค้าขายของป้าเนี่ย และประสบความสำเร็จมีลูกค้ามาอุดหนุน ลูกป้าสามารถป้าส่งลูกป้าเรียนจนจบปริญญาตรี3 คน คนสุดท้องเพิ่งจบไปเพิ่งได้งานทำเพิ่งได้เป็นวิศวกร ตอนนี้ครอบครัวของป้าประสบความสำเร็จ จากการสนับสนุนของกองทัพบก โอกาสนี้ป้าขอกราบขอบพระคุณกองทัพบก ที่ให้ชีวิตใหม่แก่ครอบครัวป้า สิ่งไหนที่ป้าพอรับใช้กองทัพบกได้ก็เรียกใช้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ